สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อกันในชนิดของคำชนิดสุดท้ายนะคะ ก็คือคำอุทานนะคะคำอุทานมีเอาไว้ทำอะไรคำอุทานมีเอาไว้สื่อสารอารมณ์ค่ะ ถ้าเป็นในบทเรียนของนักเรียนนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ 45 ค่ะ มันจะมีบทให้นักเรียนอ่านนะคะ โทฝันสลายนะคะ ก็จะมีคำอุทานนะคะ เพื่อแสดงความรู้สึกต่างๆนะคะคำอุทานคือคำที่พูดออกมาด้วยน้ำเสียงแตกต่างจากเสียงของคำธรรมดา เพื่อที่จะแสดงอารมณ์นะคะ ของผู้พูดว่าผู้พูดตอนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรนะคะ โดยเวลาที่เราเขียนคำอุทานเนี่ยเราจะมีเครื่องหมายนะคะ อัศเจรีนะคะกำกับไว้หลังคำอุทานนั้นๆนะคะ เครื่องหมายอัศเจรีเด็กๆดูได้เลยนะคะก็คือเครื่องหมาย หรือหลายๆคนเรียกว่าเครื่องหมายตกใจนั่นเองนะคะ ค่ะ ในส่วนของคำอุทานนะคะ ก็จะแบ่งชนิดตามอารมณ์นะคะ ตามอารมณ์ที่ต้องการจะสื่อให้ผู้รับรู้ผู้รับสารหรืออีกคนอื่นหรือคนอะไรเนี่ยเขารู้ว่าเรารู้สึกอะไรยังไงนะคะ ก็จะมีความรู้สึกหลายความรู้สึกมาก ในที่นี้เรามีให้นักเรียนไว้ดู 10 ความรู้สึกด้วยกัน 1. แสดงการเรียกร้องหรือบอกให้รู้ตัวนะคะ เช่น แน่ นี่แน่ เฮ้ นะคะ 2. แสดงความตกใจ ว้าย โอ้ ตายจริง ช่วยด้วย คุณพระช่วย นะคะ 3. แสดงความเสียดาย ผิดหวัง สงสาร โธ่ โถ อนิจจัง พุทโธ โถ เอ้ย นะ ก็จะบ่งบอกสีหน้าและอารมณ์ของผู้พูดนะคะ 4. แสดงความไม่พอใจโกรธเคือง แหม อุแหม ชีชา ดูดู นะคะ หน้าก็จะเข้มขึ้นมาอีกนิดนึง แสดงความประหลาดใจ ฮะ ฮะ เอ๊ะ โอ้โห ตาเราก็จะเบิกโตนะ เพราะเราตกใจประหลาดใจ ต่อไป แสดงความเข้าใจหรือรับรู้ ก็จะมาพร้อมปฏิกิริยา อ๋อ เราจะพยักหน้าด้วย อันนี้คือโดยสัญชาตญาณนะคะ โดยปกตินะคะ ในอารมณ์ที่7นะคะ ข้อที่7 แสดงความเจ็บป่วย เจ็บปวด โอ๊ยนะคะ โอ๊ย 8 แสดงความโล่งใจ เฮ้ย พร้อมกับถอนหายใจไปด้วยนะคะ 9 แสดงความดีใจก็ชโยเฮนะคะ พร้อมกับยิ้มแล้วก็ความสุขที่เต็มเปี่ยม และ 10 แสดงความท้อใจเบื่อหน่าย เฮ้อ ถอนหายใจสั้นๆแบบโอ้ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะคะ คำอุทานไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยคนะคะในการพิจารณาความหมายของคำอุทานต้องพิจารณาจากเนื้อความของประโยคว่าบ่งบอกว่า ในขณะที่เกิดขึ้นนั้นน่ะต้องการแสดงความ รู้สึกหรืออารมณ์อะไรสื่อสารออกมานะคะก็ต้อง มีส่วนประกอบของประโยคด้วยนะคะในส่วนนี้นะคะ ในเรื่องของคำอุทานจริงๆแล้วคำอุทานไม่ได้มีเอาไว้ใช้แสดงอารมณ์เพียงอย่างเดียวจะมีคำอุทานอีกหนึ่งชนิดนะคะคำอุทานอีกหนึ่งชนิด แต่เดี๋ยวจะ ให้ทำ เดี๋ยวจะให้จดในสมุดแล้วกันนะคะ ในคลิปถัดไปนะคะก็คือคำอุทานอีกหนึ่งชนิดนั้นคือคำอุทานเสริมบทนะคะซึ่งเคยออกข้อสอบที่เป็นสอบโอเน็ตแล้วนะคะไม่รู้ปีนี้ว่าจะเป็นยังไง นะคะว่าจะ มีการสอบต่อไหมอะไรยังไงนะคะในส่วนของคำอุทาน แบบฝึกหัดค่อนข้างที่จะง่ายนะคะ หลังจากฟังคลิปนี้แล้วนะคะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้า38กับ39ได้เลย นะคะ ง่ายๆนะคะ สิ่งสำคัญเด็กๆอย่าลืมเครื่องหมายอัศเจรีหรือเครื่องหมายตกใจนะคะเดี๋ยวเราหลังจากจบ เรื่องของคำอุทานเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรานะคะเดี๋ยวครูจะ เสริมเนื้อหาให้ในเรื่องของเครื่องหมายในภาษาไทยนะคะว่ามีอะไรบ้างยังไงวันนี้ก็ ฝากนักเรียนเพียงเท่านี้กับคำอุทาน